ออกตัวใดบ่รู้ว่าบ่ได้ซื้อ อืม แซนด์วิชพี่น้องจ้ะ วันหยุดแต่บ่ได้หยุดพี่น้องจ้ะเฮ็ดโอคือเก่าจ้ะ ทำงานปกติทำโอต่อไปคือเก่าเหมือนเดิม มาถือดอกเลข <laughs> ผู้ใดมาก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานต่อไปคือเก่าแล้วผ่องพันก็ได้ คูณสองคูณสามคือเก่าเลยพี่น้องจัดไปจ้ะสู้ไม่ถอย เติมแห้ง มื้อแลงยังค่อยไปกินข้าวต่อพี่น้อง เติมแฮงแล้วไปทำโอต่อหมอมันสิได้ของแท้พี่น้องจ้ะ นะ เติมแฮงแล้วเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องจ้ะหมองมันสิได้ของแท้ อืม แซ่บอยู่จ้ะ อืม อืม แซ่บแฮงพี่น้องจ้ะ วันหยุดแต่บ่ได้หยุดพี่น้องจ๋าเฮ็ดโอคือเก่าจ้ะ ทำงานปกติทำโอต่อไปคือเก่าเหมือนเดิม ใส่ยั่วๆ อร่อย พอได้มีแฮงสู้ต่ออืม อืม แซ่บแฮงพี่น้องจ๋า ครับใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ นี่ ฮะ อือฮึ เติมแห้งก็จ้ะพี่น้องจ๋าเติมแห้งทำงานก่อนวันหยุดก็บ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแห้งก็จ้ะ แซนด์วิช เติมแล้วจ้ะต่อโอไป มื้อแลงพ้อกันผู้ใดเปิดก็สิไปหาผู้ใดบ่ได้เปิดเข้าไปบ่ฮอดจอบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเลิฟๆจุ๊บๆเติมแห้งก็จ้ะพี่น้องจ๋าเติมแห้งทำงานก่อนวันหยุดก็บ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแห้งก็จ้ะ แซนด์วิช เติมเดี๋ยวขอไปเติมเติมนมต่อพี่น้องเนาะ เสียงอาจสิเบาแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะเว้าไกลกล้อง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะจ๊ะเนาะแล้วจ้ะต่อโอไป มื้อแลงพ้อกันผู้ใดเปิดก็สิไปหาผู้ใดบ่ได้เปิดเข้าไปบ่ฮอดจอบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเลิฟๆจุ๊บๆอิ่มก็ดมกินเอา ขอบคุณหลายๆเด้อจะได้ยังอยู่กับพองพันธุ์นะ ไปแล้วจ้ะพอได้มีงานส่งเพิ่นเขาโอต้นเด้อพี่น้องเด้อ หมดเวลาพักเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเติมแห้งนำกันจ้ะ อืม เติมแห้งตอกโอเนาะพี่น้องเนาะ ออกตัวใดบ่รู้ว่าบ่ได้ซื้อ อืม แซนด์วิชพี่น้องจ้ะ
ไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าสู้ๆ
หอมสตรอเบอรี่ มันนี่ขอเป็นฝรั่งเด้อบ้านนี่ขอเป็นฝรั่งพี่น้องจ้าเติมแห้งข้าวโออ่ะ เดี๋ยวขอไปเติมเติมนมต่อพี่น้องเนาะ เสียงอาจสิเบาในเด้อพี่น้องเด้อเพราะเว้าไกลกล้อง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะจ๊ะเนาะเป็นตาลิโตนแห้ง <sighs> เป็นตาลิโตนแห้ง <sighs> เติมแห้งแล้วเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องจ้ะมองมันสิได้ของแท้ อืม แซ่บอยู่จ้ะ แห้งจักหน่อยก่อน หอมอยู่จ้ะแซนด์วิชสตรอเบอรี่ ว้าว คูณสองคูณสามมือเก้าเลยพี่น้องจัดไปจ้ะสู้ไม่ถอย เติมแห้ง มื้อแรกยังค่อยไปกินข้าวต่อพี่น้อง เติมแห้งก็จะพี่น้องจ้ะเติมแห้งทำงานก่อนวันหยุดก็บ่ได้หยุดด้วยพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแห้งก็จ้ะ แซนด์วิช เติม ออกตัวใดบ่รู้ว่าบ่ได้ซื้อ อืม แซนด์วิชพี่น้องจ้ะ เติมแห้งก็จะพี่น้องจ้ะเติมแห้งทำงานก่อนวันหยุดก็บ่ได้หยุดด้วยพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแห้งก็จ้ะ แซนด์วิช เติม วันหยุดแต่บ่ได้หยุดพี่น้องจ้ะเฮ็ดโอคือเก่าจ้ะ ทำงานปกติทำโอต่อไปคือเก่าเหมือนเดิม ครับใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ เติมแห้งแล้วไปทำโอต่อหมอมันสิได้ของแท้พี่น้องจ้ะ
แล้วจ้ะต่อโอไป มื้อแลงพ้อกันผู้ใดเปิดก็สิไปหาผู้ใดบ่ได้เปิดเข้าไปบ่ฮอดจอบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเลิฟๆจุ๊บปุ๊บเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเติมแห้งนำกันจ้ะ
อืม เติมแห้งตอกโอเนาะพี่น้องเนาะ อืม อร่อยมาก
ไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าสู้ๆ
เติมแห้งก็จะพี่น้องจ้ะเติมแห้งทำงานก่อนวันหยุดก็บ่ได้หยุดด้วยพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแห้งก็จ้ะ แซนด์วิช
ไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าสู้ๆ
ออกตัวใดบ่รู้ว่าบ่ได้ซื้อ อืม แซนด์วิชพี่น้องจ้ะ อืม อร่อยมาก ถ้าได้นมจักกล่องคือสิพอดีพี่น้องจ้า พอดีบ่มีนมอยากจะแซนด์วิชเติมไปก่อน ละเลิกงานเลย วันหยุดแต่บ่ได้หยุดพี่น้องจ้าเฮ็ดโอคือเก่าจ้ะ ทำงานปกติทำโอต่อไปคือเก่าเหมือนเดิม หอมสตรอเบอรี่ มื้อนี้ขอเป็นฝรั่งเด้อบ่ายนี้ขอเป็นฝรั่งพี่น้องจ้าเติมแฮงข้าวโออ่ะ เดี๋ยวขอไปเติมเติมนมต่อพี่น้องเนาะ เสียงอาจสิเบาแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะเว้าไกลกล้อง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะจ๊ะเนาะเป็นตาลิโตนแฮง <sighs> เหลือแต่ห่อ บ่อิ่มก็ต้องพอพี่น้องจ๋า มันมีมาส่ำนี้เนาะ กินบ่อิ่มก็ดมกลิ่นเอาเนาะพี่น้อง ถ้าได้นมจักกล่องคือสิพอดีพี่น้องจ๋า พอดีบ่มีนมอยากจะแซนด์วิชเติมไปก่อน ละเลิกงานเลย เติมแฮงแล้วเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องจ๋าหม้องมันสิได้ของแท้ อืม แซ่บอยู่จ้ะ ไปเนาะพี่น้องเนาะพอได้คุ้มมื้อคุ้มโอเพิ่น ไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าสู้ๆ อืม อืม แซ่บแฮงพี่น้องจ๋า เป็นตาลิโตนแฮง <sighs> เติมแฮงก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าเติมแฮงทำงานก่อนวันหยุดก็บ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแฮงก่อนจ้ะ แซนด์วิช เติมใส่ยั่วๆอร่อย พอได้มีแฮงสู้ต่อ คูณสองคูณสามคือเก่าเลยพี่น้องจัดไปจ้ะสู้ไม่ถอย เติมแฮง มื้อแลงยังค่อยไปกินข้าวต่อพี่น้อง ฮะ อือฮึ ค่ะ เติมแฮงแล้วเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องจ๋าหม้องมันสิได้ของแท้ อืม แซ่บอยู่จ้ะ เดี๋ยวขอไปเติมเติมนมต่อพี่น้องเนาะ เสียงอาจสิเบาแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะเว้าไกลกล้อง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะจ๊ะเนาะไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าสู้ๆเด้อจ้ะรอโอไว้ มื้อแลงพ้อกันผู้ใดเปิดก็สิไปหาผู้ใดบ่ได้เปิดเข้าไปบ่ฮอดจอบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเลิฟๆจุ๊บๆไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้คุ้มมื้อคุ้มโอเพิ่น ใส่ยั่วๆอร่อย พอได้มีแฮงสู้ต่อ อืม อร่อยมาก อืม อืม แซ่บแฮงพี่น้องจ๋า จ้ะ เติมแฮงแล้วเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องจ๋า หม้องมันสิได้ของแท้ อืม แซ่บอยู่จ้ะ ออกตัวใดบ่รู้ว่าบ่ได้ซื้อ อืม แซนด์วิชพี่น้องจ๋า หอมสตรอเบอรี่ มื้อนี้ขอเป็นฝรั่งเด้อ บ่ายนี้ขอเป็นฝรั่งพี่น้องจ๋า เติมแฮงเข้าโออะ
เติมแฮงก็จ้ะพี่น้องจ๋า เติมแฮงทำงานก่อน วันหยุดก็บ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า เติมแฮงก็จ้ะ แซนด์วิช
ซื้อไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้คุ้มมื้อคุ้มโอเพิ่น คูณสองคูณสามมื้อเก่าเลยพี่น้อง จัดไปจ้ะ สู้ไม่ถอย เติมแฮง มื้อแลงยังค่อยไปกินข้าวต่อพี่น้อง มาถือดอกเลข ผู้ใดมาก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานต่อไปคือเก่าละพองพันก็ได้